ไปดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะ เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ ก็นำเสนอข่าวกันไปพอสมควรถึงปฏิบัติการสยบบุรพาค่ะ ที่ไปบุกจับกุมกุ๊กระยอง เป็นเครือข่ายยาบ้ารายใหญ่นะคะ ในภาคตะวันออกโดยยึดทรัพย์ได้มากกว่า 120 ล้านบาทค่ะ โดยท่านพลตำรวจโทชินภัทรสารสิน ผู้ช่วยผบ.ตร.ค่ะ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกับทางหน่วยงานนะคะ จับกุมนายสรกิจสนสิริหรือนายกุ๊กอายุ 33 ปีกับพวกรวมแล้ว 7 คน พร้อมกับของกลางยาบ้า 224,000 เม็ดเคตามีน และยาอีอีกจำนวนหนึ่งค่ะ พร้อมทั้งยังมีการตรวจยึดทรัพย์สินที่ได้มาจากการค้ายาเสพติดเป็นเงินสดจำนวน 3.8 ล้านบาทเศษ ที่บ้านเลขที่ 28/7 ตำบลทางเกวียน อำเภอแกลง จังหวัดระยอง โดยทางนี้มีการสืบสวนสอบสวนเพิ่มเติมนะคะ ก็ทราบว่ามีผู้ร่วมขบวนการลักลอบจำหน่ายยาเสพติดที่ยังคงหลบหนี ทั้งนี้จึงมีการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วออกหมายจับบุคคลนะคะ ดังนี้นะคะ 1 ค่ะ นายณัฐกิจพลศรีรสะหรือนายมดอายุ 34 ปี 2. นายคชาพรว่องวิโรจน์สกุลหรือนายต่ออายุ 28 ปี 3. นางสาวอัชราแนมมินหรือทรายอายุ 35 ปี และ 4. นายทัศเทพอรุณหรือนายนุกอายุ 26 ปี ทั้งนี้ก็มีการอายัดบัญชีธนาคารที่เกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดกลุ่มนี้เอาไว้นะคะจำนวนถึง 56 บัญชี รวมแล้วเป็นเงิน 51 ล้านบาทค่ะ ส่วนสำหรับเมื่อวานนี้นะคะ สามารถจับกุมตัวนายทัศเทพอรุณหรือนายนุกได้ ในข้อหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภท 1 เม็ดแอมเฟตามีนหรือยาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาต สมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่ 2 คนขึ้นไป เพื่อกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด และได้มีการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด เพราะเหตุที่ได้มีการสมคบกัน ร่วมกันฟอกเงินและสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่ 2 คนขึ้นไป เพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงิน และได้มีการกระทำความผิดฐานฟอกเงิน เพราะเหตุที่ได้มีการสมคบกัน นอกจากนี้ค่ะมีการตรวจยึดทรัพย์สินเพิ่มเติมนะคะ ก็จะมีทรัพย์สินที่ยึดได้ค่ะ ก็เป็นบ้านคอนโด รถยนต์ 2 คัน แล้วก็ทรัพย์สินอื่นๆ แล้วก็ยังมีน้องแมวนะคะ เป็นแมวสายพันธุ์ต่างประเทศอีก 6 ตัวที่ตรวจยึดไป ซึ่งทางนี้ทางท่านผู้ช่วยผบ.ตร.ท่านก็กล่าวนะคะว่าในการปราบปรามยาเสพติด เพื่อทำการถอนรากถอนโคนทั้งนี้เนี่ยเรื่องการสืบสวนทั้งเรื่องการฟอกเงิน การแปรทรัพย์สินของกลุ่มเครือข่ายยาเสพติดนะคะ อยู่เป็นขั้นตอนเป็นกระบวนการ แล้วก็ในเรื่องของแมวทั้ง 6 ตัวเนี่ยนะคะ ที่ตอนนี้เป็นประเด็นการสำหรับทาสแมวนะคะทางนี้ท่านบอกว่าเบื้องต้นจะเลี้ยงไว้ก่อนค่ะ เพื่อที่จะตรวจสอบว่าเกี่ยวข้องกับเครือข่ายยาเสพติดหรือไม่นี่นะคะ